สวัสดีจ้า วันนี้ได้ผักมาจากตลาดไปซื้อเอาจ้ะ ผักกาดเชียว เดี๋ยวจะเอาไปแช่น้ำเกลือ แล้วก็จะทำผักดองจ้ะ วันนี้จะทำผักดอง อันนี้จะทำสลัด กรอบจ้ะ แต่ว่าก็ต้องใส่แช่น้ำเกลือคือกันจ้ะ แช่น้ำเกลือคือกัน จะค่อยๆปอก
เดี๋ยวนี้ลูกก็มี
อันนี้ก็ต้องไปแช่น้ำเกลือเหมือนกันจ้า
แอลกอฮอ ล์มือเหมือนกันนี่
ครับผม
แอลกอฮอล์ล้างมือเหมือน
ปอกผักก่อนจ้า จ้า
เพื่อนๆดูที่ลุงก็มีแอลกอฮอล์เหมือนกัน
น้อง ครับน้องภูเขาก็มีแอลกอฮอล์เหมือนกัน
ล้างล้างว่าจะพี่
น่าทานจ้าผักซื้อมา แต่ว่าก็ต้องล้างน้ำเกลือกับ น้ำส้มสายชูก่อนจ้ะ เดี๋ยว
โดนกระดิ่งด้วยเนี่ย
ค่อยๆแกะผัก เดี๋ยวค่อยไปล้างน้ำกันจ้ะ
ต้องล้างมือว่าจะให้เดียวหน้าเพื่อน
อันนี้จะทำผักดองจ้ะส่วนนี้จะทำผักดองครับผม
แม่ ว่าจะให้ด้วยนะ
เอาผักไปล้างจ้า ผักซื้อมาจ้ะ เดี๋ยวจะทำผักดอง นี่ผักกาดแก้ว จะทำสลัดเพราะว่าผักเขาจะกรอบจ้ะ เดี๋ยวไปล้างน้ำเกลือกับน้ำส้มสายชูก่อน อันนี้ผักดองอร่อยจ้ะ เดี๋ยวเราจะต้มน้ำซาวข้าวจ้ะ ต้มน้ำซาวข้าว แล้วให้เย็น แล้วค่อยมาใส่เป็น น้ำหมักผักดอง มันจะเปรี้ยวออกรสเปรี้ยวจ้ะ แล้วก็จะไม่ท้องเสีย อย่าทานอร่อยจ้ะ อร่อย น้ำซาวข้าวต้มสุกแล้ว อร่อย เดี๋ยวเอาไปล้างน้ำเกลือน้ำนั่นก่อนจ้ะ จักพักนึงก่อนเนาะจ้ะเนาะ ผักงามๆพร้อม พร้อมแล้วจ้ะ เดี๋ยวเอาไปล้างก่อน เดี๋ยวจะมาทานหรือทำเป็นผักดองก็อร่อยจ้ะ สวัสดีจ้า วันนี้มาล้างผักปลอดสารพิษกันดีกว่า ใส่น้ำส้ม น้ำส้มจ้า น้ำส้มนะคะ น้ำส้มจ้ะ ใส่เกลือจ้ะ เกลือ ใส่เกลือ แล้วคนๆน้ำนะคะ เป็นน้ำ นี่ผักเราเตรียมไว้ มีผักกาดขาว ผักกาดแก้ว แล้วก็ ผักกาดเขียว ไว้ ทำผักดองจ้ะ ไว้ทำผักดองด้วย แล้วก็มะเขือ เดี๋ยวเราล้างแล้วเราแช่น้ำไว้ครึ่งชั่วโมงจ้ะ เดี๋ยวเรามาล้างออกค่ะ เดี๋ยวเรามาล้างออก เดี๋ยวเราไปทำผักสดทานก็อร่อยจ้ะ ทานผักสดก็อร่อย จ้า อันนี้ก็จะเป็น ผักที่ไว้แช่น้ำเกลือไว้จ้า แช่น้ำเกลือ แช่น้ำส้มสายชู เดี๋ยวเราแช่ไว้ครึ่งชั่วโมงจ้า เดี๋ยวเราจะมาล้างออก จะมีผักดอง ผักไว้ไปทำผักดองจ้า แล้วก็ผักทานสดผักกาดแก้วกรอบๆ แล้วก็ผักกาดขาว แล้วผักกาดผักผักเขียวปี ผักกาดเขียว ไปทำผักดองจ้ะ เดี๋ยวจะพาไปดูวิธีการทำผักดองจ้ะ ขั้นตอนต่อมามาล้างผักจ้า ล้างผักที่แช่ไว้จ้า ที่แช่น้ำเกลือกับน้ำส้มสายชู เปิดน้ำไหลทิ้งไปพักนึงแล้วนะจ้า อันนี้น้ำรองใหม่ เสด็จน้ำไหลทิ้งแล้วก็จะมาเสด็จน้ำใส่ ถาดไว้จ้า ใส่กระด้งใส่ถาดก็ได้เด้อจ้าใส่บ่มีกระด้งก็ใส่ถาดที่ให้น้ำเขาไหลออกจ้ะ เดี๋ยวมาล้างผักก่อนจ้า ล้างผักเรียบร้อยแล้วจ้าก็จะแยกผักไว้ทำผักดองไว้ทำ ไอ้สลัดแล้วก็ไว้จิ้มน้ำพริกจ้ะจะแยกผักรอให้เสด็จน้ำสักพักก่อนจ้า